สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจักรินรถปลดป้ายนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับเป็นงาน แท็กซี่ปลดป้ายนะครับของลูกค้าทางหาดใหญ่นะครับของพี่บังโก้นะครับ อ่าตอนนี้ก็จะเตรียมความพร้อมนะครับว่าจะเดินทางวันที่เจ็ดนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สั่งจองและก็โทรสอบถามกันเข้ามาอย่างเยอะอย่างมากมายนะครับ นี่ก็ ของพี่บังโก้นะครับ งานของลูกค้าทาง อ่า จอมพระนะครับผมก็พ่นสีไปแล้วนะครับก็รอเบาะนะครับรอเบาะแล้วก็รอ อ่าตัดดำล่างนะครับ ก็อีกไม่กี่วันก็ได้ส่งทางจอมพระนะครับ นี่นะครับ ของลูกค้าปากช่องนะครับรถเสร็จแล้วนะครับเตรียมตัวรับรถได้ได้เลยนะครับผมทางปากช่อง แต่สำหรับคันนี้เป็นของลูกค้านะครับ ของพี่บังโกะนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำการเปลี่ยนหม้อน้ำให้นะครับผมก็อันนี้เป็นของลูกค้าจ่ายเพิ่มนะครับผมนะครับเป็นลูกค้าจ่ายเพิ่ม นะครับก็มุมมองของ อ่าผมขายนะครับก็ อยากให้ลูกค้าเอาไปไว้ใช้นานๆนะครับ ก็เลยเตรียม อ่าความพร้อมให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าบางท่านก็ อ่าไม่กล้าตัดสินใจซื้อนะครับ เห็นราคาถูกไปนะครับผม ก็ผมขายอยู่ในราคานี้นะครับผมลูกค้านะครับท่านชื่นชอบก็สั่งจองเข้ามาได้นะครับ ก็เทสตามระบบตามราคาให้นะครับไม่ต้องห่วงนะฮะว่าเอาไปแล้วจะ ใช้งานไม่ได้นะครับผมใช้งานได้พร้อมวิ่งทางไกลเลยนี่ผมจะไปหาดใหญ่นะด้วยซ้ำนะครับผมสำหรับคันนี้ ก็ขอบคุณอย่างมากนะครับ ที่ไว้ใจกับทาง จักรินรถปลดป้ายนะครับขอบคุณอย่างมากเลยนะครับ นะครับ ของพี่บังโกะ บอกว่าถึงบ้านแล้วก็ ช่วยอัปเดตให้ผมดูหน่อยนะครับผมยังไม่ได้ดูนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณอย่างมากเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรับสายแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่สั่งจองนะครับ มาต่อเนื่องเลยนะครับ ทางช่องผมขายแต่รถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับก็ กราบขอโทษ เอฟ ซี เลยเยอะๆนะครับผมที่ไม่ได้รับสายนะครับก็รับสายแล้วผมก็จะรับแล้วก็โทรกลับเองนะครับ นะ ครับ เป็นแท็กซี่ปลดป้ายนะครับผมนะฮะสวยๆนะครับ คันนี้เป็นงานลอกสีของบังโก้นะครับ เมื่อวานนี้ท่านโทรมาก็คุณจักรินพร้อมยังรถมันรถพร้อมแล้วนะครับ ก็เตรียมจะเดินทางเท่านั้นนะครับช่วงนี้ติดภารกิจนิดนึงก็ต้อง อ่าทยอยนะครับทยอยส่งนะครับผม ทยอยส่งเลยนะครับ จะประมาณนี้นะครับของพี่บังโก้นะครับ นี่นะฮะ ขอบคุณอย่างมากนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ก็มีลูกค้าทางจอมพระสั่งมาแบบนี้นะครับ อีกท่านหนึ่ง เดี๋ยวรอ รอรถเสร็จนะครับ ผมรอรถเสร็จก็เดี๋ยวจะทำการเอาไปส่งครับคันนี้ปูพื้นข้างล่างใหม่นะครับ ตามงบประมาณของลูกค้านะครับ ผมงบถึงก็จัดให้ได้นะครับ นี่นะครับ งบน้อยทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าการใช้จ่ายของผมมีมีต้นทุนในการทำนะครับ อ่า เอฟ ซี ทุกท่านต้องเข้าใจนะครับ ราคาถูกจะได้แบบนี้เป็นไปไม่ได้นะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ผมขอทำความเข้าใจกับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ นะครับ <coughs> ก็ ขอบคุณนะครับที่ไว้วางใจอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเบอร์โทรศัพท์มีหลายคนบอกว่าโทรมาไม่ติดนะครับ ผมก็ลองกด ย้ำครั้งที่สองก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำอีกจะใช้เป็นเบอร์สำรองอีกสักเครื่องนะฮะหาเครื่องเป็นแค่รุ่นเก่าๆนะครับ ที่ไม่ไม่ใช่รุ่นสัมผัสเป็นปุ่มกดว่าจะมาใช้อยู่นะครับ นะครับ นะครับ พี่น้อง ก็ผมขออนุญาตนะครับพักการถ่ายคลิปไว้แค่นี้นะครับ ผมยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ มีโฆษณาก็ดูโฆษณาให้จบด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับรถพวกเกียร์ออโต้นี้จะมีมีรีโมทให้ทุกคันเลยนะครับ เป็นรีโมทติดมากับตัวรถนะครับ ผมมีทุกคันเลยนะครับ พี่น้อง ไม่ต้องห่วงนะครับว่า ซื้อไปแล้วจะไปติดตั้งรีโมทถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาจะไม่มีรีโมทแต่ถ้าเป็นออโต้จะมีรีโมทหมดเลยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผมสวัสดีครับ